ถ้าคุณผู้ชมยังไม่มีแผนที่จะไปเที่ยวไหนแล้วก็อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมมาเที่ยวที่นี่ค่ะ อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะคะ
ประกอบด้วยธรรมชาติป่าเขา น้ำตกอื่นๆ มากมายอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ด้วย จึงถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันลือชื่อของจังหวัดลำปางเลยล่ะค่ะ คุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่ชอบอาบน้ำร้อนนอนแช่น้ำแร่ก็ไม่ผิดหวังค่ะ เพราะที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน มีสถานที่สำหรับแช่น้ำร้อนในลักษณะแบบส่วนตัวและก็ส่วนรวมด้วยค่ะ เรียกได้ว่าธรรมชาติที่ทำให้ทุกคนมีความสุข ผ่อนคลายจากความตึงเครียดนะคะ มีลมหายใจธรรมชาติที่บริสุทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกแจ้ซ้อนที่สวยงาม บ่อน้ำร้อนที่ดูอบอุ่นในยามเช้าแบบนี้ และเราก็จะพบความมหัศจรรย์ของบ่อน้ำร้อนที่มีอุณหภูมิสูงถึง 73 องศาเซลเซียส แต่ขอเตือนนิดนึงนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่เป็นโรคหัวใจแล้วก็โรคความดันโลหิตแล้วก็ห้ามลงแช่เด็ดขาดเลยล่ะค่ะ ผู้คนที่มาที่นี่นะคะ มักจะนำไข่ไก่มาลวกกินระหว่างเล่นน้ำตกแจ้ซ้อน หรือว่าแช่น้ำแร่ เรียกได้ว่าทั้งรับประทานทั้งแช่เลยค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้อยู่ที่ไร่หญ้าแจ้ซ้อนรีสอร์ทนะคะ เป็นสถานที่ที่เป็นรีสอร์ทที่มีความเป็นธรรมชาติมาก ๆ เลยนะคะ อยู่ใกล้ ๆ กับบ่อนำ้พุร้อนแจ้ซ้อนนิดเดียวเองค่ะ แถมที่นี่นะคะ ก็ยังมีสิงสาราสัตว์นานาชนิดน่ารักมากๆ เอ๊ะจะเก็บภาพไปฝากคุณผู้ชมแน่นอนเลยค่ะ ตอนนี้เอ๊อยู่กับคุณโจ้นะคะ เป็นผู้จัดการของที่ไร่หญ้าแจ้ซ้อนแห่งนี้นะคะ ที่ ไร่หญ้าแจ้ซ้อนนี่ก็อยู่บริเวณไหนคะ บอกพิกัดนิดนึง
ไร่หญ้าแจ้ซ้อนนี่อยู่ที่212ครับหมู่11ครับตำบลแจ้ซ้อนอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางครับผม อยู่ก่อนถึงอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน2กิโลนะครับ
วันนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยมเยียนที่นี่เนี่ยนะคะ ต้องถือได้ว่าเป็นรีสอร์ทที่สวยงามแล้วก็เป็นธรรมชาติมากๆเลย
ขอบคุณมากครับ
อยากจะให้พูดถึงไร่หญ้าแจ้ซ้อนแห่งนี้หน่อยค่ะว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงเอ่ย
ครับที่ไร่หญ้าแจ้ซ้อนรีสอร์ทนะครับก็ท่านเจ้าของท่านอาจารย์ประสิทธิ์พ้นพานก็มาซื้อไว้ประมาณ10กว่าปีแล้วครับแต่ว่าเราเพิ่งเริ่มทำรีสอร์ทประมาณ ปีนี้เข้าปีที่6แล้วนะครับก็รีสอร์ทของเราก็เป็นรีสอร์ทแบบธรรมชาติครับเน้นธรรมชาติต้องการ เขาเรียก back to nature นะครับกลับสู่ธรรมชาตินะครับเพราะว่าเราอยู่ในสังคมเมืองมันก็ค่อนข้างที่จะแบบ นะครับตัวนี้มลภาวะวุ่นวายหลายๆอย่างนี่เราก็คือมาอยู่ที่นี่อยู่ธรรมชาติละทิ้งความวุ่นวายทุกอย่างเข้ามาอยู่นี่อย่างสงบนะครับเนาะแล้วมาพักผ่อนอย่างเต็มที่ดื่มด่ำกับธรรมชาตินะครับ
เมื่อกี้เอ๊ะเดินไปรอบๆเห็นสัตว์หลายชนิดเลยไม่ว่าจะเป็น
อ๋อครับ
นกยูงนะคะไก่
ครับ ครับ
เป็ดและยังเห็นว่ามีกระต่ายตัวเล็กๆด้วย
ใช่
น่ารัก
ใช่ครับตอนนี้กระต่ายเรากำลังมีสมาชิกใหม่ของทางไร่หญ้าแจ้ซ้อนรีสอร์ทครับน้องปุ๊กลุกนะครับเพิ่งเกิดมาได้ไม่นานนี้เองก็ตอนนี้กระต่ายเราก็คือสัตว์เลี้ยงในรีสอร์ทของเราเนี่ยเราจะปล่อยนะครับไม่ขังเขาแล้วก็เสน่ห์ของมันคือตอนเช้าๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามาพักปุ๊บเนี่ยเราไปที่ห้องอาหาร
ค่ะ ค่ะ
เช้ากลางวันเย็นเนี่ยเขาก็จะมาเล่นกับเราเราต้องคล้ายๆกับให้อาหารเขาตลอดนะครับกระต่ายก็นกยูงเนี่ยเราสามารถให้อาหารได้ด้วยมือของเราเองนะครับผม
อืม ว้าว
นี่ครับไฮไลท์ของที่นี่เสน่ห์ครับ
ก็เรียกได้ว่ามาที่ไร่หญ้าแจ้ซ้อนนะคะ นอกจากจะได้ชื่นชมดื่มด่ำกับธรรมชาติอันสวยงามแล้วนะคะ ยังได้ใกล้ชิดกับสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักหลากหลายตัวเลยด้วย
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ยังได้ไปเที่ยวที่นำ้พุร้อนแจ้ซ้อนแล้วก็น้ำตกด้วยโอ้โหบริเวณใกล้เคียง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้างานไม่มาไม่ได้แล้วค่ะคุณผู้ชมในจังหวัดลำปางนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งที่เป็นรีสอร์ทที่สวยๆที่อยากจะแนะนำแล้วก็เชิญชวนคุณผู้ชมมาเที่ยวที่นี่ค่ะ
สถานที่ที่เอจะพาคุณผู้ชมไปนั้นก็คือ วัดพระยืนที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองของชาวลำพูนมานานแล้วนะคะ วัดพระยืนตั้งอยู่ณบ้านพระยืนตำบลเวียงยองอำเภอเมืองนะคะ เดิมมีชื่อเรียกว่า วัดพุทธมหาสถาน หรือพุทธมหาสถานนั่นเองนะคะ มณฑปองค์ใหม่นี้ทำจากศิลาแลงและอิฐบางส่วน และประดับลวดลายปูนปั้นตั้งอยู่บนฐานสี่เหลี่ยมสูงกว่าเดิมมากนะคะ สำหรับการขึ้นไปนมัสการเจดีย์พระยืนนั้นนะคะ ขึ้นได้เฉพาะท่านสุภาพบุรุษเท่านั้นค่ะ แต่ท่านสุภาพสตรีสามารถนั่งนมัสการได้ที่ด้านล่างค่ะ